เสียงเรื่องไม้เรียว ไม่ได้ให้นั่งลง
อืม แนวใดสิได้กินก็เฮ็ดเอาตัว
ช่องช่องช่องอีหลีวะช่องอีหลีวะ
อืมเอามาอีก เร็วเร็ว เร็วเร็วบอกให้นอนเด้อค่ะนี่บอกให้นอน <laughs> แม่นหยังตกใจ ไปแล้วไปแล้วยันเฮ้ยถือขู่เฉยๆนะคะนี่พูดน่ะว่าเพิ่นเฮ้ย เอาซะบ่เอาซะบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใสค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุข รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะคะ มาพบกับน้องมิ่ง ที่เก่าที่เดิมค่ะ คุณแม่ ลูกชายคุณแม่ไปใส่เนาะ คุณแม่คะ บ่หูคือกันล่ะเด้อนี่เด้อไปดื้อไปกวนอยู่ทางใดบุ คุณแม่สายชิวนะคะเนี่ย คุณแม่อารมณ์ดี บางครั้งก็มีโมโหบ้างเรียกลูกแล้วลูกไม่ยอมมานี่ กลับมาล่ะอือหือ สุดยอดค่ะ ลงโทษเบาๆคุณแม่ว่า เอามิ่ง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  เดี๋ยวไปตามหาลูกมิ่งกันนะคะนี่ ตามหามิ่งกันเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
มามามา
ฮัล
ออกมาอ้อนกันข้างนอกนี่ไปอ้อนกันอีหยังอยู่หัน
ฮัลโหล
มามาลูกมาเร็วเร็วเร็ว
ฮัลโหล
โอ้ยคุณ
เอาลุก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 
อะไรจะขนาดนั้นน่ะมิ่งเอ้ยมาลูกมาลูกมาเร็ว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 
ลุกขึ้น
มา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  มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย เร็ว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  โอ
เดี๋ยว้
ยมาอ้อนอะไรตรงนี้ มานอนยังนี่ มาเลยมามา ไป <laughs> ลีลาสิให้กินกับบ่ให้กินเพิ่นวะ <laughs> เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
พอก่อน เสียงเสียง เสียงเรื่องไม้เรียว ไม่ได้ให้นั่งลง
อืม แนวใดสิได้กินก็เฮ็ดเอาตัว
ช่องช่องช่องอีหลีวะช่องอีหลีวะ
อืมเอามาอีกเพาะ นมเม็ดกินแล้วฟันบ่ผุหลามักครับ แซ่บ พูดน่ะ
ครับผมสูง สูง สูงสูงลงก้มลง ลงสูง อืมเออ
มามา
สูง
ไปไปไป
สูง สูง
ไป
เออมามาลุกขึ้นมา เร็วเร็วเร็ว
วิ่งวิ่งวิ่งไปไปพาเลียนพาเลียนไปพาเลียนเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วมามามานี่ไหม
ไป ไปเด้อไปเด้อ อุ้ยตุตะตุตะตุตะ ตุตะครับ
ลง นอนลง นอนลงนอน นอนลง นอนลง ลงก่อนนอนลง
ตอนนี้อากาศกำลังดีนะคะนี่
ครับ ครับก่อนครับก่อนครับก่อน ครับดิครับสวยครับสวย ครับสวยก่อน
ชักชาลี่ล่ามิงว่ะ
โอ้ยครับก่อน
ได้กินนมเม็ดอยู่ไหมเอามาทำไมครับ
ครับก่อนครับ ครับเร็วครับดิ มากินกันได้มากินไม่ได้ไม่ได้ว่านี่ล่ะมากินกันแล้วแต่
เออบ่กินก็ได้ตัว เออ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ลังเลแล้ว กินอยู่อยากกินอยู่พ่ออยากกินอยู่ครับ
นอนนอนนอนลงก่อน นอนลง นั่ง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง อืม นั่งลง นั่งลงนอน
อืม
โอ้
สั่งนั่งสั่งนอน มีสิ่งเนี้ย มิ่งทำได้ครับ เฮ
ชุดสุดท้ายแล้ว
้
นม
ย
อันนี้นม
เอ้
เดลี่ฟาร์มครับจากเดลี่ฟาร์ม
ย จึ๊ด จึ๊ดนั่นเห็นอีกแล้ว
ไม้ผูกครับไม้ผูก
เห็นแล้ว เห็นซ่องครับ
ไม่เสียนี่นี่
อาคารเบิ้ง
อย่างเดียวนี่นี่
โอ้ย บ่ได้ดอกครับบ่ได้ดอกครับ ช้างชนช้างครับเอ้า สร้างกระโตน้อยๆนึงดอกเอ้า
ดี ขาลง ขาน่ะ ลง อืม
เร็วเร็ว เร็วเร็วบอกให้นอนเด้อค่ะนี่บอกให้นอน <laughs> แม่นหยังตกใจ ไปแล้วไปแล้วยันเฮ้ยถือขู่เฉยๆนะคะนี่พูดน่ะว่าเพิ่นเฮ้ย เอาซะบ่เอาซะบ่ <laughs> มาคู่หลาเด้อ
มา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 
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะพออ้วนอย่าเผลอละกันน่ะ
เร็ว มามามา มากินเร็ววะตกใจเลย
บ่กินก็ได้ครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว เสียงอยู่ใส่เสียง โมเมนไหมไทยเด้อครับ ไปแล้วกลัวนะคะนี่ <laughs> อืม ว้าดูคุณแม่กอดลูกไว้เลยอย่าไปอย่าไปพ่อใหญ่อ้วนเราใจให้
กลัว ไม่ไป กลัว
<laughs>
ไม่หรอก
อย่าไปลูกอย่าไปพ่อใหญ่อ้วนเราใจให้มือนี่
มาเลยมาเลยดิ
เราถือเลขน้อยเพิ่นว่า <laughs>
ถอยออกสิ ให้ตูนมา ให้ตูนมาสิ เขาว่าขี้ดื้อเหรอเขาว่าขี้ดื้อเหรอ เอามามามาโอ้ไม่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 มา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 
อืมไปปอบเลย คุณได้โชคจากที่ไหนไปบอกลูกชายเลย
มาเร็วมามามา เร็ว เร็วเร็วเร็วโอ
ขอบคุณลูกชายหรือยัง้เนี่ยฮะ
เฮ้
ขอบคุณลูกชายหรือยัง ลูกค้ำลูกคูณ มาแล้วมาแล้วมาแล
ครับก่อนครับก่อน ครั้บก่อนครับอือดีเว้ยทำทำทำ
ว เป็นหยังคือบ่ซื้อหลายๆใบผู้ใดบอกให้ซื้อใบเดียว
มันหาบ่ได้
<laughs>
ถ้ามันหาได้เลขตรงกลางคือสิบ่ถือตรงมิ่ง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สงสัย ถือแค่ใบเดียวบ่ดูนี่เนาะ
ว้า เจ้าห้องข่อยว่าแม่นถือรางวัลที่สอง
ว่าว่า โอ้ แปด ศูนย์หกเอ้มาเดียว
โอ้ยรถ
ใบเดียวนั่นกัน
รถสิแตกค่ะเมื่อวานนี่
ครับก่อน พระ ไหว้ถุงสินนั่นน่ะต้องหอยคุณหลวงพ่อพ่อหอยไว้ตรงคุณมั้ง ครับก่อน ครับไปดี อืม มึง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 มือเพิ่น
ตามละตัวตามตัวครับตามตัว
ระวัง
อืมน่ะ
ระวังนะระวังนะ
อืม
มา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 
ถอยจากจาก
มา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 เมื่อกี้นะครับ
<laughs>
ยังเสียงเสียวเลย
เออ
ปั๊บไปได้นี่ปั๊บไปได้นี่ฮะ
นั่นถอยเลยค่ะ
ดื้อบ่
อืม
ฮะ ดื้อเลยเนี่ย หันดามา
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ลงมา
อย่าเด้อถอยตั้งหลักได้นั่นบ่แม่นหยังได้นั่นฮู้จักบ่นั่น
ลงมา
มิ่งถอยตั้งหลักจักเข้าก่อนพูดถอยถอยถอย <laughs> เอ้ยถอยหลังอย่างเดียวนะคะใส่เกียร์ถอยอย่างเดียว บ่แม่นถอยหยังเด้อค่ะถอยตั้งหลัก เออ แม่เพิ่นก็สิกอดลูกไว้เห็นบ่คือจังวังหันเอาลองลองไปใกล้ๆเบิ่งลองลองไปเฮ็ดอีกเบิ่ง
อืมโอเค เยี่ยม
ให้คุณแม่กินด้วยเออกินเลยกินเยอะๆเลย ขอบพระคุณสำหรับความรักความเมตตาที่มีให้กับปิ้งและก็แม่หางดีนะคะ
ดูครับ ขนาด ไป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 พูดดิ
นี่มาแล้วครับเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วถอยตั้งหลักซื้อได้นี่เพิ่นว่าวังหัน
เอานอนลงก่อนนอนลงก่อนนอนลงนอน นอนมอมานอนมากินเนี่ย มึงฟ้องแม่แม่ นอนนอนนอน
พออ้วนตัวลายอีกแล้วครับสิให้กินกับบ่ให้กินครับ
ด่าจ้องมาดิ
อุ้ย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 ไอ้จ๊ะนั่น
มา
อืม
มา
นั่น
เร็ว มา
ไปละค่ะไปละค่ะ
มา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 
<laughs>
มาลูกมาโอ้ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว โอ้ไม่ตีแล้ว
เออ
โอ้ยน้องคำแพงเลย
อ่อยขึ้นอ่อยขึ้นเด็กหน่อยเนาะอ่อยขึ้นเลยครับ
มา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 
อาลากะย่านตัวถือไม้แส่แม่เนาะ
มามา มามา
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะ
มาเด้อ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 
ตอนนี้ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามจาก TikTok ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
จากช่อง TikTok ตอนนี้อยู่ที่
อย่าลืมเข้าไปติดตามใน TikTok นะครับช่องเอ่อ
พังหางด
พายหางดี
ี
ครับพายมิ่งมงคลนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ติด
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามหนึ่งแสนกว่า
ขึ้น ครับขึ้นฟีดแล้วครับ ขึ้นฟีดอยู่
ไปดูความน่ารักของลูกช้างนะคะ
ครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่นะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะแล้วมาพบกับมิ่งใหม่นะคะคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป หาแม่เนี่ยไป ไป รู้แล้ว
<laughs>
รู้แล้วรู้แล้วครับรู้แล้ว
เออไม่ไม่ได้ตีนะคะ
เอ
เราจะใช้ไม้เรียวขู่
อรู้แล้วรู้แล้วทำไงนี่
ขู่ลูกช้างค่ะ
นี่ รู้แล้วครับรู้แล้วรู้แล้ว
มาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นี่